สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆ ใครทำก็อร่อยนะคะ อ่า ต้มจืด อ่า ต้มจืดผักรวม ใส่หมูเด้งใส่ลูกชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็วุ้นเส้นเนาะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ นี่ใส่หมูหมูเด้งลงไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่อยใส่ลูกชิ้นตามแล้วค่อยใส่ผักเนาะ นี่ เมนูง่ายๆ ใครทำก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะ กินได้ทั้งวันไม่มีเบื่อนะคะ ทุกคนต้มจืด ต้มจืดหมูเด้งผักรวมจ้า เมนูง่ายอร่อยนะคะ ทุกคน นี่เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเนาะหมูเด้งเราก็ได้ทีแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นหมู ตามไป ใส่ลูกชิ้นหมูนะคะ ทุกคนเอ็มล้างอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็ปล่อยให้เดือดไปเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักก็จะเสร็จนะคะ ทุกคน ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ทุกคน แต่เอ็มไม่ได้ใส่พวกซอสพวกอะไรนะคะ ทุกคนไม่ได้ใส่นี่ใส่ลงไปค่ะ แครอทนี่สุกยากก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้เอ็มซื้อแบบว่าซื้อผักสำเร็จรูปเลยที่เขาทำขายถุงละสิบบาทอะทุกคน ซึ่งในถุงละสิบบาทมีวุ้นเส้น มีเห็ดหูหนู มีผักกาดขาว แล้วก็ มีแครอททุกคน ดื้อเอ็มก็คิดว่าเออดีนะ ดีกว่าเรามาทำเองอีกนะทุกคนสิบบาท เอ็มเลยซื้อมาสี่ถุงหม้อหนึ่งทุกคนโอเคเลย ดีกว่าเราซื้อแบบกะหล่ำหนึ่งหัวก็สามสิบสี่สิบแล้วก็ซื้อ แครอทอีกใช่ไหมทุกคน อันนี้สำเร็จรูปเลยแล้วก็ผักเขาก็ไม่ได้ว่าเน่าว่าอะไรนะว่าเป็นผักที่ไม่ดีนะทุกคน โอ้ก็โอเคนะเอ็มทดลองซื้อมาสี่ถุงก็โอเคผ่าน ก็เลยคิดว่า เออ ซื้อผักสำเร็จรูปมาดีกว่า เพราะว่าถ้าเราซื้อมาเป็นชิ้นเป็นเป็นหัวเป็นหัวมันเหลือ เราไม่รู้จะได้ทำกับข้าวอีกวันไหนอะไรแบบนี้เราเออสำเร็จรูปก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ ใส่แครอทกับเห็ดหูหนูลงไปก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้วุ้นเส้นมาด้วยนะทุกคนนี่ ถือว่าไม่แพงทุกคน อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่ แล้วก็ใส่ ผักกาดขาวลงไปนะคะ ทุกคน จุกๆไปเลยค่ะ หมูเด้งจุกๆ ลูกชิ้นจุกๆ เมนูง่ายๆ ใครทำก็อร่อยนะคะ ทุกคน เมนูนี้นะคะทุกคนเราจะใส่ เหมือนถ้าเราแบบกินเป็นต้มจืดใช่ไหมคะทุกคนถ้าเราไม่อยากกินเป็นต้มจืดเราก็ใส่น้ำสุกี้ลงไปก็อร่อยนะก็เป็นอีก เหมือนว่าเราได้กินสุกี้น้ำไปอีกแบบหนึ่งอะทุกคน เอ็มว่าก็อร่อยนะทุกคนลองทำดูนะคะทุกคน ซึ่งเราทำต้มจืดทีเราก็พลิกแพลงได้หลายหลายอย่างนะ <laughs> ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็ได้ทำเป็นสุกี้น้ำก็ได้เออ แต่นี่เอ็มก็ทำให้น้องๆก็ทานข้าวกันนะคะทุกคน เพราะว่าเอ็มมีเมนูไอ้นี่แล้ว ผัดสตอกับหมูสามชั้นทุกคนแล้วก็ต้มจืดก็สองอย่างเนาะ นี่หน้าตาก็จับประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไงคะสีสันน่าทานไหม ฝนฝนนะทุกคนนะโอ้ยสดน้ำร้อนๆชื่นใจ รสชาติก็อยู่ที่เราปรุงเลยทุกคนชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไป ผักก็เยอะอยู่นะทุกคนสี่สิบเนี่ย เอ็มว่าเออทีหลังเอ็มซื้อแบบนี้มาดีกว่า นี่ ง่ายๆนะทุกคนนะ เมนูง่ายๆ อร่อยแล้วทุกคนรสชาติก็อยู่ที่เราปรุงและชอบรสชาติแบบไหนเนาะ โอเคนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะทุกคน และเอ็มก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เอ็มก็บางทีอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนแต่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ เพราะบางทีเอ็มก็ติดงานอะไรอยู่งานประจำของเอ็มอยู่นะทุกคนนะเอ็มก็พยายามที่จะแบบว่าสะสางให้หมดอะไรแบบนี้จะไม่ให้งานค้างเยอะจนเกินไป โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ายังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนจ้า เสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า